ประโยชน์และสรรพคุณของต้อยติ่งค่ะ ใช้ดับพิษไข้ แก้ร้อนใน แก้ไอกรน ช่วยบรรเทาอาการไอ แก้เสมหะ ช่วยขับปัสสาวะ รักษาโรคไต แก้ปัสสาวะเล็ด ช่วยขับเลือดประจำเดือนในสตรี ใช้ทำให้อาเจียน ช่วยให้เจริญอาหาร แก้ปัสสาวะพิการ แก้อาการปวดฟัน ช่วยลดอาการปวดบวมจากแมลงกัดต่อย แก้ผื่นคัน รักษาโรคผิวหนัง รักษาแผลทั้งแผลสด แผลเปื่อย และแผลมีน้ำหนอง ช่วยห้ามเลือด ช่วยดูดซับน้ำหนอง ทำให้แผลแห้ง ใช้รักษาฝ้า หรือช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า ช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้ผ่อนคลายนอนหลับง่าย ช่วยให้ผิวพรรณแลดูสดใสด้วยค่ะ